ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบปั๊มโซลาร์เซลล์ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ เอาเป็นว่า ปั๊มขนาดครึ่งแรง 300 วัตต์ ไม่ถึงครึ่งหรอก 300 วัตต์ ได้น้ำประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่ได้หย่อน อันนี้ความลึก 50 เซน เดี๋ยวทำการหย่อนอีกที จากการจะทดสอบและบันทึกผลใหม่ อันนี้คือทดสอบติดตั้ง ต่อสายไฟ อันนี้ไฟอยู่ที่ 7.5 แอมป์ อันนี้คือแผง 330 วัตต์ สวิตช์ ตอนนี้วัตต์อยู่ที่ 257 วัตต์ โวลต์อยู่ที่ 35 ความเร็วรอบ 2,270 รอบ เราสามารถปรับก็ได้ เราปรับให้เป็น 200 1,100 2,100 เครื่องก็จะดรอปลง สมมติมีอะไรไปบังแผง ปั๊มหยุด สัญลักษณ์เกิด PL กระแสไม่พอ อ้าว เปิด ใช้เวลาประมาณ 30 วิ เห็นไหม ไหลแล้ว โอเค จบการรายงาน เดี๋ยวฐานก็คงต้องทำใหม่อะนะ